คุณคิดว่าร้านค้าสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้จำเป็นต้องมีพนักงานอยู่ไหมคะ ที่นี่คือร้านค้าไร้พนักงานแห่งแรกของประเทศไทยที่ไม่มีแคชเชียร์แม้แต่คนเดียวค่ะ ซึ่งธุรกิจร้านค้าไร้พนักงานนี้นะคะ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ ที่ต่างประเทศมีมานานมากๆแล้วเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวพัทร ภาณุนันท์เล่าให้ฟังใน Tomorrow Space ค่ะ ร้านค้าไร้พนักงานที่ดังมากๆเนี่ยก็ต้องย้อนไปประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว อีคอมเมิร์ซรายใหญ่ในสหรัฐอย่าง Amazon ได้เปิดร้าน Amazon Go นำเอาระบบ เอ ไอ และ Machine Learning มาพัฒนาร้านค้า โดยที่ไม่ต้องใช้พนักงานแคชเชียร์แม้แต่คนเดียว ตอนนี้มีหลายสาขาในสหรัฐ โดยเทคโนโลยีที่ว่านี้ก็คือ Amazon Just Walk Out โดยมีร้านค้าสะดวกซื้ออีกหลายแห่งเลยที่นำเอาเทคโนโลยีตัวนี้ไปใช้
It was very seamless. You come in, you choose what you want, and you walk right out.
Fast and easy. Fast and easy.
หรือจะขยับมาที่สิงคโปร์ก็มีร้าน Pick and Go และ Octobox จากบริษัทสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จจากการทำร้านค้าไร้พนักงานค่ะ โดยเขาเริ่มเลือกทำเลอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย แล้วก็ขยับมาใกล้กับแหล่งชุมชน ใกล้รถไฟฟ้า สามารถขยายสาขาเพิ่มขึ้นมาได้จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ยังช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนพนักงานในประเทศด้วยบินต่อกันมาที่ประเทศจีน ประเทศนี้ต้องพูดถึงกันหน่อยค่ะ เพราะว่าเทรนด์ร้านค้าไร้พนักงานเนี่ยก็เคยเติบโตในจีนมาแล้วหลายปี โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยเป็นยุคเฟื่องฟูเลย ยุคนั้นก็มีร้านค้าไร้พนักงานเกิดขึ้นเยอะมากๆ มีทั้งบริษัทเทคสตาร์ทอัพหน้าใหม่ บริษัทใหญ่ๆเจ้าดังก็กระโดดลงมาเล่นในตลาดนี้กันเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจ ดี ดอท คอม Alibaba แล้วก็เจ้าอื่นๆอีกมากมาย มีแผนขยายสาขาถึงหลักร้อยหลักพันแห่งเลย จนมีคำพูดที่บอกว่าหรือร้านค้าไร้พนักงานเนี่ยคือ the next big change ของวงการค้าปลีกจีน แต่พอเวลาผ่านไปเคสของประเทศจีนเนี่ยผิดคาดไปหน่อยนะคะ ตรงที่ว่าธุรกิจนี้เกิดฟองสบู่ซะก่อนค่ะ มีหลายๆแบรนด์ที่ต้องปิดตัวลงไปนะคะ ส่วนบางแบรนด์ที่อยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีการลดสาขาลงบ้างค่ะ จากปัญหาที่เกิดขึ้นหลายๆสาเหตุด้วยกัน อย่างเช่นการที่ลูกค้าเข้าไปใช้บริการแล้วเพราะว่าต้องยืนยันตัวตนหลายขั้นตอนมากเกินไป กลายเป็นว่ามันไม่สะดวกนะคะ รวมไปถึงเวลาที่เกิดปัญหาอยากจะสอบถามข้อมูลสินค้ากับพนักงาน หันไปก็ไม่มีพนักงานอยู่นะคะ รวมไปถึงพวกสินค้าต่างๆที่วางขายในร้านค้าเหล่านี้ก็ยังไม่เยอะมากพอไม่หลากหลาย จึงไม่สามารถสร้างยอดขายให้ร้านค้าเหล่านี้สามารถอยู่รอดได้นั่นเองนี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างร้านค้าไร้พนักงานในหลายๆประเทศนะคะ ก็มีทั้งที่ปังแล้วก็ที่ปิดตัวไป อย่างในประเทศจีนก็มีช่วงที่ปังเนาะ ตอนนี้อาจจะ drop ๆลงไปบ้าง หรือว่าในสิงคโปร์เองเนี่ยก็ค่อยๆเติบโตต่อไปได้ เนื่องจากว่าเป็นประเทศเล็กๆเนาะ แล้วก็แรงงานไม่ได้เยอะมากนะคะ หรือว่าในสหรัฐอเมริกาก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆประเทศที่อาจจะไม่ได้ mention ถึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือว่าทางยุโรปเองเนี่ยก็มีหลายๆประเทศมีกระแสตอบรับกับธุรกิจนี้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนประเทศไทยอย่างที่บอกนะคะว่าเราเองก็มีร้านค้าไร้พนักงานแล้ว คือในช่วงหลายๆสัปดาห์ก่อน ร้านที่เพิ่งเปิดตัวไปก็คือ Lotus Pick and Go ตั้งอยู่ใน Lotus North ราชพฤกษ์ค่ะ ซึ่งทาง Lotus บอกว่าที่นี่เป็นร้านค้าสะดวกซื้อไร้พนักงานแห่งแรกของไทย พัดก็ไปเดินดูมาแล้วค่ะ ร้านค้าก็ขนาดกระทัดรัดดี มีสินค้าหลายอย่าง วิธีการเข้าไปใช้เนี่ยก็เปิดแอปนะคะ แล้วก็สแกนเข้าไปในร้านได้ เดินเข้าไปช้อปปิ้ง หยิบสินค้าที่ต้องการ เสร็จปุ๊บก็เดินออกจากร้านได้เลยค่ะ โดยระบบจะจ่ายเงินอัตโนมัติ เงินในแอป True Money จะถูกตัดไปเอง ก็คือสะดวกมากนะคะ ไม่ต้องรอคิวจ่ายเงินร้านนี้มีระบบ เอ ไอ หลายส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่นำมาใช้ตรวจจับผู้เข้าใช้บริการ มีกล้องตรวจจับสินค้าและสต็อก ช่วยบันทึกข้อมูลต่างๆภายในร้าน พร้อมระบบป้ายราคาและระบบชำระเงินแบบดิจิทัล แต่คำถามที่ตามมานะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพอไม่มีพนักงานอยู่ในร้านแบบนี้ใช้ระบบ เอ ไอ ทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะถูกต้องแม่นยำมากแค่ไหน ของจะหายหรือเปล่า หรือว่าเวลาที่เราเดินผ่านประตูออกไปตัดเงินเนี่ยมันจะผิดพลาดไหม Lotus ก็ได้บอกว่าได้ทำการทดสอบระบบไปแล้วหลายครั้งจนมั่นใจได้ว่าระบบเสถียรแล้วก็ได้ใช้ เอ ไอ ตรวจสอบสินค้าที่วางขาย แม้ว่าลูกค้าจะหยิบสินค้าแล้วเปลี่ยนใจนำไปวางไว้ใน shelf ที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งเดิม เอ ไอ ก็สามารถตรวจสอบรับรู้ได้ ส่วนเรื่องของการชำระเงินเนี่ยก็มีความแม่นยำ ถ้าเกิดว่าระบบตัดเงินไม่ถูกต้อง ลูกค้าสามารถแจ้งผ่านอีเมลได้ ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบแก้ไขคืนเงินหรือว่าตัดยอดเงินเพิ่มผ่านแอปพลิเคชัน ข้อดีของการนำเอาระบบ Self Checkout แบบนี้มาใช้ในแง่ของร้านค้าเองเนี่ยก็ช่วยประหยัดพื้นที่ค่ะ พอไม่มีเคาน์เตอร์แคชเชียร์ก็เอาไปทำเป็น shelf วางสินค้าได้เต็มที่ใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วย แล้วก็ยังเป็นการใช้เทคโนโลยีในธุรกิจค้าปลีก ช่วยในเรื่องของ Marketing นะคะทำให้ร้านค้ามีภาพลักษณ์ที่ทันสมัย สร้างประสบการณ์ซื้อของใหม่ๆเก๋ๆให้กับลูกค้าได้บอกต่อกันและที่สำคัญไม่ต้องใช้พนักงานเยอะด้วย จากเดิมที่จ้างพนักงานหลายคนก็สามารถลดจำนวนลงได้ อาจจะเหลือแค่พนักงานเติมสินค้าจัดสต็อกก็พอแล้ว แต่ก็อดคิดต่อไม่ได้นะคะ พอร้านค้าสะดวกซื้อยุคใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพนักงานเสมอไปละ ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ย คนจะตกงานหรือเปล่า ข้อสงสัยนี้เราก็เลยไปถามทาง Lotus ค่ะ ซึ่ง Lotus ก็ให้คำตอบเรามาว่าประเด็นเรื่องของคนตกงานไม่ต้องกังวล เพราะบริษัทยังต้องการแรงงานคน แผนเดินหน้าเปิดสาขาใหม่ พนักงานยังคงมีความสำคัญ นอกเหนือจากการให้บริการส่วนของแคชเชียร์แล้ว พนักงานยังสามารถทำงานในด้านอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงสินค้า ให้คำแนะนำลูกค้า ดูแลอาหารสด ซึ่งส่วนนี้ยังคงต้องใช้พนักงาน อีกอย่าง Lotus ก็มีศูนย์การค้า มีร้านค้าหลากหลายรูปแบบทั่วประเทศ ยังไงก็ต้องการกำลังคนทำงาน ร้านค้าไร้พนักงานในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เข้ามาสร้างสีสันให้กับวงการค้าปลีกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสดูเฉพาะตลาดประเทศไทยเนี่ยก็จะพบว่าเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยเราจะมีหลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ หน่วยงานที่ทดลองมาทำร้านค้าไร้พนักงานเนาะ แต่ก็ยังเรียกได้ไม่เต็มปากเต็มคำนะคะ ว่าเป็นการลุยธุรกิจนี้อย่างจริงจัง ยังเป็นเลเวลของการทดลองเท่านั้น แต่ว่าการเกิดขึ้นของร้าน Lotus Pick and Go นะคะ ก็ดูจะต่างออกไปค่ะ ตรงที่ว่าเขามีเป้าหมายทางธุรกิจที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ นอกจากนี้บริษัทที่พัฒนาก็คือ Lotus ใช่ไหมซึ่งเขาก็เป็นผู้นำในวงการค้าปลีกของประเทศไทยอยู่แล้ว เป็นอันดับต้นๆเลย อยากจะชวนทุกคนมาคิดต่อแบบนี้ค่ะว่าตลาดค้าปลีกในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะ ใหญ่กว่าหลาย ๆ ประเทศด้วยซ้ำเราจะเห็นว่าในประเทศไทยเราเองเวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะเจอแต่ห้างห้างห้างใช่ไหมมีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีร้านค้าสะดวกซื้อเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งคนที่ run วงการนี้ก็คือบริษัททุนใหญ่หลาย ๆ เจ้าเลยนะคะ ที่เขาก็แข่งขันกันอย่างคึกคักเลย ยกตัวอย่างง่าย ๆ แค่ Lotus เองเนี่ยก็มีหลากหลายสาขาเกือบทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย มีร้านค้าแบรนด์ย่อย ๆ อื่น ๆ อีก นี่ยังไม่นับรวมแบรนด์อื่น ๆ ในเครือ ซี พี ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าร้านค้าไร้พนักงานมัน work สุดท้ายแล้วสามารถขยายสาขาได้ตามที่ Lotus คาดหวังเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นร้านค้าประเภทนี้เพิ่มมากขึ้น อาจจะไปปรากฏอยู่ตาม Lotus นะคะหลาย ๆ สาขาทั่วประเทศ หรืออาจจะแยกออกไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ และข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ Lotus เองอยู่ในเครือของบริษัทที่ใหญ่อยู่แล้ว สามารถพัฒนา product ได้อย่างครอบคลุม ครบวงจรมากขึ้น ยกตัวอย่าง Lotus Pick and Go เองเนี่ยก็ได้นำเอาเทคโนโลยีของทางฝั่ง True Digital เนี่ยเข้ามาใช้บริหารจัดการร้านค้าด้วย แม้ว่าประเทศไทยจะเริ่มธุรกิจร้านค้าไร้พนักงานช้ากว่าในหลาย ๆ ประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูไส้ในของคนที่รันวงการนี้ จะพบว่าไม่ธรรมดานะคะ ยังไงก็รอดูกันต่อไปว่าร้านค้าไร้พนักงานในไทยจะเป็นยังไงต่อไป